สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอในหัวข้อเอเชียใต้ สมาชิกในกลุ่ม หนึ่ง เด็กชายศิลวิทย์สังเถี่ยว เลขที่สิบสี่ สอง เด็กชายวีรวัฒน์อำนักมณี เลขที่สิบสาม สาม เด็กชายปวารณาวรรณสาม เลขที่เก้า สี่ เด็กชายธีวราจันทอง เลขที่เจ็ด ห้า เด็กชายภูริณสายคุ้ม เลขที่สิบเอ็ด หก เด็กชายภูปการหู้หุน เลขที่สิบ เจ็ด เด็กหญิงชยานีติงงะ เลขที่ยี่สิบเอ็ด แปด เด็กหญิงธัญพรวิชัยดิษฐ์ เลขที่ยี่สิบแปด ในเอเชียใต้ประกอบด้วยแปดประเทศ ดังนี้ หนึ่ง ประเทศอินเดีย สอง ประเทศปากีสถาน สาม ประเทศบังกลาเทศ สี่ ประเทศศรีลังกา ห้า ประเทศเนปาล หก ประเทศภูฏาน เจ็ด ประเทศมัลดีฟส์ แปด ประเทศอัฟกานิสถาน ลักษณะภูมิประเทศและภูมิศาสตร์ ลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศ เทือกเขาหิมาลัยตั้งอยู่ทางทิศเหนือ เป็นแนวป้องกันลมและเป็นแหล่งน้ำสำคัญ ที่ราบลุ่มแม่น้ำคงคา สินธุ ดินอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกและการเกษตรกร มรสุม ลมมรสุมทำให้มีฤดูฝนชัดเจน ส่งผลต่อการปลูกข้าวและพืชอื่นๆ วัฒนธรรมและศาสนา มีศาสนาพุทธ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาอิสลาม เอเชียใต้มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย ผสมผสานศาสนาพุทธ ฮินดู อิสลาม และคริสต์ มีประเพณีดนตรีสำคัญ มีนาฏศิลป์ อาหารรสจัด เครื่องเทศเด่น และศิลปกรรมที่สะท้อนความเชื่อและวิถีชีวิตของคนในภูมิภาคนี้ ประชากรและสังคม ประชากรแน่นหนามากโดยเฉพาะประเทศอินเดียและบังกลาเทศ ถือว่าเป็นภูมิภาคที่มีประชากรเยอะที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ภาษาใช้หลายร้อยภาษา เช่น ฮินดี อูรดู เบงกาลี ทามิฬ อังกฤษ สังคมมีทั้งสังคมใหญ่ทันสมัยและชนบทดั้งเดิม และยังคงมีระบบครอบครัวใหญ่และวัฒนธรรมท้องถิ่นเข้มแข็ง สถานที่สำคัญอื่น ๆ ขอยกตัวอย่างสถานที่สำคัญห้าแห่งจากห้าประเทศ หนึ่ง ทัชมาฮาล ประเทศอินเดีย สัญลักษณ์สำคัญของความรักและสถาปัตยกรรมที่สวยงาม สอง ภูเขาเอเวอเรสต์ ประเทศเนปาล เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก สาม เมืองโบราณอนุทานปุระ ประเทศศรีลังกา เป็นแหล่งมรดกวัฒนธรรม สี่ มัสยิดบัดชาฮี ประเทศปากีสถาน เป็นมัสยิดใหญ่และสำคัญทางประวัติศาสตร์ ห้า รีสอร์ทเกาะมัลดีฟส์ ประเทศมัลดีฟส์ แหล่งท่องเที่ยวสำคัญทะเลสวยงาม ประวัติทัชมาฮาล สร้างด้วยจักรพรรดิชาฮะซันแห่งโมกุล เพื่อเป็นสุสานของมเหสีมุมตัซ มะฮัล เริ่มสร้าง คศหนึ่งหกสามสอง เสร็จ คศหนึ่งหกห้าสาม รวมเป็นเวลา ยี่สิบสอง ปี ทำด้วยหินอ่อนขาว สถาปัตยกรรมงดงาม เป็นแหล่งมรดกหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ ขอบคุณค่ะ